สวัสดีครับท่านผู้ชม พอจะจำกันได้ไหม ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพลงอมตะเงินล้านที่นำเอาเพลงดังในอดีตมาทำใหม่ ให้นักร้องที่เกิดใหม่ขับร้องใหม่ และมีการทำดนตรีใหม่ ในสมัยนั้น เพลงอมตะเงินล้าน มีความไพเราะมาก ทั้งเพลงและดนตรี ผู้ฟังก็ชอบมาก เพลงดังๆในช่วงนั้น อย่างเช่น เอียงแก้มคอย เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง แบ่งเวลา คนสุดท้าย และก็มีอีกหลายๆเพลง นักร้องน้องใหม่ที่ขับร้องก็คือน้ำอ้อย พุ่มสุข จำได้แล้วใช่ไหมครับ น้ำอ้อยเสียงดีร้องเพลงได้ไพเราะมากๆ แถมเธอยังมีรูปร่างหน้าตาที่สวยอีกด้วย ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเพลงมากๆ และก็ชอบเสียงของน้ำอ้อย สมัยนั้นก็ได้ซื้อม้วนเทปเพลงของน้ำอ้อยมาหลายชุดเลยล่ะครับ ช่วงนั้นเพลงอมตะเงินล้าน เพลงดังในอดีตมาขับร้องใหม่ ดังมากๆก็มี น้ำอ้อยพุ่มสุข หยาดนภาลัย สมพรศรีวิชัย หรือสมพรเมืองลับแล และคนอื่นๆ เพลงอมตะเงินล้าน ดังอยู่พักหนึ่งประมาณ ห้าหก ปี ก็เงียบไป น้ำอ้อยพุ่มสุขที่ใครๆว่าร้องเพลงเพราะ จากที่เราท่านต่างก็คิดว่าเธอจะต้องดังกว่านี้เป็นแน่ หรืออนาคตของเธอจะต้องรุ่งโรจน์ แต่แล้วชื่อของเธอก็เงียบหายไปจากวงการเพลง ไม่มีผลงานเพลงของเธอออกมาอีกในช่วงหลัง กระผมเองคิดว่าแฟนเพลงต่างก็คิดถึงเธอ และก็อยากจะรู้ว่าชีวิตครอบครัวของเธอเป็นอย่างไร เธออยู่ที่ไหน ช่วงนี้กระแสของน้ำอ้อยมาแรง พาเจริญจึงอดที่จะไม่นำประวัติของเธอมาเสนอ พาเจริญได้ค้นหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบ พอสรุปได้ดังนี้ น้ำอ้อยพุ่มสุขมีชื่อจริงว่ากฤติพรพุ่มสุข ชื่อเล่นน้ำอ้อย เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ที่อำเภอมีนบุรี กรุงเทพ เธอเป็นลูกคนโตของครอบครัวนะครับ นอกจากนี้เธอก็ยังมีน้องอีกหกคน ฐานะทางบ้านไม่ค่อยจะดี เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลายคน ที่ดินบ้านที่อยู่ก็ไม่มี ต้องเช่าบ้านของคนอื่นเขาอยู่ เอาสำหรับคุณพ่อเป็นคนงานส่งของ ส่วนคุณแม่ทำงานโรงงาน รายได้ของคุณพ่อและคุณแม่ก็น้อยต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดถึงจะพอใช้ในแต่ละเดือน น้ำอ้อยในฐานะที่เป็นพี่คนโต ต้องคอยช่วยแม่ทำงานบ้านทุกๆอย่าง และเลี้ยงน้องๆ แทบจะไม่มีเวลาเล่นอย่างเด็กทั่วไปในรุ่นเดียวกันเลย พอจบชั้นป หก เธอก็ตัดสินใจออกจากโรงเรียน เพื่อที่จะหางานทำช่วยแม่เลี้ยงครอบครัว สงสารคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องทำงานหนักและลำบาก งานแรกที่น้ำอ้อยทำก็คือรับจ้างเลี้ยงเด็ก ซึ่งเป็นงานที่น้ำอ้อยทำเป็นประจำอยู่แล้วกับน้องๆ ได้ค่าจ้างเดือนละ สามร้อย บาท เงินที่ได้มาก็มอบให้แม่เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว จะเอาไว้ใช้บ้างแต่เพียงเล็กน้อยเท่าที่จำเป็น ทำงานอยู่ที่นี่สองปี จากนั้นก็เปลี่ยนไปทำงานดูแลสนามหญ้าได้วันละสี่สิบบาท จากนั้นก็ได้เข้าทำงานโรงงาน การทำงานที่โรงงานแห่งนี้ได้วันละหกสิบห้าบาท ด้วยความที่น้ำอ้อยเป็นเด็กที่รักครอบครัวรักพ่อรักแม่และเป็นคนที่มีน้ำใจ น้ำอ้อยก็ยังให้เงินแม่เหมือนเดิม เงินที่ได้มาส่วนใหญ่ก็ให้แม่ เธอจะเอาไว้ใช้บ้าง ก็แต่เพียงเล็กน้อยเท่าที่จำเป็น โดยที่เธอไม่ได้เก็บเงินเป็นของตัวเองแต่อย่างใด เส้นทางชีวิตกันได้มาเป็นนักร้องของน้ำอ้อยพุ่มสุข น้ำอ้อยชอบเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก เธอได้หัดร้องเพลงตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนในขณะที่อายุเจ็ดหรือแปดปี นักร้องที่ชอบมากๆก็คือสายันสัญญา เนื่องจากสายันเสียงดีร้องเพลงได้ไพเราะมากๆ แต่เพลงที่เธอชอบร้องและฝึกก็คือเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ จากการที่เป็นคนรักด้านเสียงเพลงและหัดร้องมานาน เธอก็ได้เข้าประกวดร้องเพลงครั้งแรกกับสถานีวิทยุเสียงสามยอด ขณะอายุ สิบห้า ปี และได้ชนะเลิศฝ่ายหญิง ด้วยความที่รักทางด้านเสียงเพลงและอยากจะเป็นนักร้อง เธอก็ติดตามการประกวดร้องเพลงในเวทีต่างๆอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเธอก็ได้เข้าประกวดครั้งที่สองที่รามอินทรา เธอก็ได้ชนะเลิศอีก ต่อมาเธอได้เข้าร่วมประกวดในรายการชุมทางคนเด่นทางช่องเจ็ด น้ำอ้อยชนะเลิศรอบสัปดาห์ รอบเดือน และเข้าชิงรอบปี การประกวดที่ผ่านมาน้ำอ้อยจะใช้เพลงของพุ่มพวงในช่วงหลัง น้ำอ้อยก็เปลี่ยนมาร้องเพลงของผ่องศรีวรนุช โดยเธอได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ว่าเธอมีน้ำเสียงที่คล้ายกับผ่องศรีวรนุชมากกว่า ต่อมาเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด น้ำอ้อยได้ประกวดที่โรงละครแห่งชาติ ในเพลงน้ำตาเมียหลวง และเพลงจันอ้อน เธอได้ชนะเลิศฝ่ายหญิง ซึ่งประกวดพร้อมกับสุนารีราชสีมา ในส่วนของสุนารีนั้นได้รองชนะเลิศ ชนะเลิศฝ่ายชายนั้นก็คือสมพรศรีวิชัย หรือสมพรเมืองลับแล เธอได้รับรางวัลเป็นเงิน หนึ่งแสนบาท นอกจากนี้ก็ยังมีทีวีสี วิดีโอเทป สร้อยคอทองคำและอื่นๆจำนวนมาก น้ำอ้อยเข้าประกวดเวทีที่ไหนก็ตาม เธอก็ได้ชนะเลิศทุกเวทีไปเลยล่ะครับ รางวัลที่ได้มาเธอก็นำไปซื้อที่ดินและสร้างบ้านจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านของผู้อื่นอยู่ หลังจากที่ได้รับชนะเลิศจากเวทีชุมทางคนเด่น ช่องเจ็ดสีแล้ว เธอก็ได้รับการทาบทามให้บันทึกเสียง ชุดเคยรักใครจริงบ้างไหม เธอได้ค่าตัวในขณะนั้น หนึ่งหมื่น บาท ในสมัยนั้น หนึ่งหมื่น บาทนี่ถือว่าเยอะแล้วล่ะครับท่านผู้ชม และต่อมาเธอก็ได้บันทึกเสียงชุดเพลงอมตะเงินล้าน สำหรับชุดเพลงอมตะเงินล้าน เธอได้รับทำการบันทึกอยู่หลายชุดเลยล่ะครับ และแต่ละชุดที่ออกมาก็ดังมากๆ ชุดที่ดังที่สุดอย่างเช่น เอียงแก้มคอย ไม่ว่าจะไปทิศทางใด ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานประจำปี ก็จะมีการเปิดเพลงอมตะเงินล้านของน้ำอ้อยพุ่มสุข นอกจากเพลงอมตะเงินล้านของน้ำอ้อยพุ่มสุขแล้ว ในช่วงนั้นก็ยังมีหยาดนภาลัย สมพรศรีวิชัย หรือสมพรเมืองลับแลอีกด้วย เพลงอมตะเงินล้านที่น้ำอ้อยร้องและดังสุดๆ เมเอียงแก้มคอยเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง แบ่งเวลาคนสุดท้าย ไม่มีวัน เพียงแค่นี้และเพลงอื่นๆ ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเป็นยุคที่น้ำอ้อยหยาดนภาลัยดังสุดๆเลยล่ะครับท่านผู้ชม เมื่อมีผลงานเพลงออกมาจำนวนมาก เธอก็มีรายได้ที่ดี จนซื้อที่ดินได้สร้างบ้านได้ให้กับครอบครัว นอกจากนี้เธอก็ยังมีรถเก๋งขี่และส่งให้น้องๆได้เรียนหนังสืออีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสร้างฐานะได้เลยล่ะครับ ท่านผู้ชม ก็มีคำถามว่าจากการประกวดน้ำอ้อยได้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง แต่ทำไมสุนารีราชสีมามีผลงานเพลงมากกว่าและดังกว่าน้ำอ้อย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะน้ำอ้อยอยู่กับบริษัทที่นำเพลงดังอดีต มาร้องใหม่ทำดนตรีใหม่ นั่นก็คือเพลงอมตะเงินล้านที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้น และก็ไม่มีการตั้งวงดนตรีที่เป็นของตัวเอง รูปแบบนี้เขาเรียกกันว่าขายเสียง ส่วนสุนารีราชสีมานั้นมีผลงานเพลงออกมามากกว่า และดังกว่าเป็นเพราะบริษัทที่สังกัดมีผู้สนับสนุนตั้งวงดนตรีให้ แต่งเพลงให้ร้อง นอกจากนี้ก็ยังมีการประชาสัมพันธ์เต็มที่ รูปแบบนี้เขาเรียกว่าขายทั้งเสียงและขายทั้งวง ด้วยเหตุนี้สุนารีจึงดังกว่า ความเป็นมาของกรณีนี้จากข้อมูลที่เราได้มาจากผลการประกวดที่โรงละครแห่งชาติน้ำอ้อยได้ชนะเลิศ สุนารีได้รองชนะเลิศ ก็มีผู้ใหญ่ในวงการเพลงได้ให้ความเห็นเป็นส่วนตัวว่า ความจริงแล้วสุนารีร้องได้ดีและร้องได้เพราะ พอๆกับน้ำอ้อยเลย แต่ที่น้ำอ้อยชนะเพราะมีรูปร่างหน้าตาที่ดีและสวยกว่าสุนารี อย่างไรก็ตามเขาจะแต่งเพลงให้สุนารีร้อง และก็จะผลักดันให้สุนารีดังให้ได้ ในที่สุดก็เป็นไปตามที่เขาผู้นั้น ได้พูดไว้นะครับ ในปัจจุบันมีแฟนเพลงถามหาถึง น้ำอ้อยพุ่มสุขซึ่งในอดีตที่ดังมากๆอย่างมากมาย มีแต่แฟนเพลงที่คิดถึงและอยากจะรู้ถึงความเป็นมาเป็นไป ชีวิตครอบครัวของน้ำอ้อยพุ่มสุข จากข้อมูลที่เราได้อย่างไม่เป็นทางการ กระแสที่หนึ่งนะครับ มีกระแสว่า เธอได้เสียชีวิตไปแล้ว อีกกระแสหนึ่งก็ว่าเธอไปอยู่ต่างประเทศกับครอบครัว ซึ่งทั้งสองกระแสนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัด ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า ความจริงแล้ว ชีวิตบั้นปลายของ น้ำอ้อยพุ่มสุขนั้นเป็นอย่างไร ครับก็อยากจะขอฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่า ท่านใดที่รู้เรื่องราวความเป็นไป ของน้ำอ้อยพุ่มสุขที่แท้จริง ก็สามารถลงในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือ หากคลิปนี้คุณน้ำอ้อย ยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอฝากแจ้งแล้วก็บอกมาทางในช่องของพาเจริญด้วยนะครับ ด้วยความรักและคิดถึงจากแฟนเพลงของน้ำอ้อยพุ่มสุขหวังว่าน้ำอ้อยคงจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขอยู่ในปัจจุบัน นโยบายของเรา ให้ความบันเทิงให้ความรู้เน้นคุณภาพ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญสวัสดีครับ